กูจะเป็นกับขึ้น วืดวืดวืดแล้วก็คานขึ้นมาคาน
ข้าวเที่ยงครับพี่น้องข้าวเที่ยง
ที่ตายที่นอกไปอ่ะ
บ่
เออ
รายการสเต็ก
บ่ซื้อกุ้งมาก้อยกินกับผักอันนี้แหน่
แดกดับ
โอ๊ยกินกับผักกันดา
โอ้ย
ไหหลำหลำมีกุ้ง
หญ้า
โอ้ยไปกินร้านนั้น ย่างแซ่บเลย มื้อนี้มา สแต็กข้าวกับคุณแม่ครับพี่น้อง แซ่บบ่แม่
แซ่บ
เจ้ากินหยัง
มาเด้อกินข้าว
กินข้าวเล่นซื่อๆติ
กินข้าวเล่นตั่ว
เอ้าตำบักแตงครับกับป่น ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
หมูยอ
โอ้
ไม่หยังไม่หยังนะผักกาดกิน
มาหลายอย่างอยู่ตัวนี้
ผักกาดน้อยกิน
ว่ามันสิว่าส่ำนี้
เด็กผักกาดหญ้าน่ะผักกาดหญ้าอยู่ในถุง
บ่ยำบ่ได้ดอกถามซื่อ
เอ้า
แม่ยิงหวนเราเจีย
ๆมันสิกินได้
แม่ยิงหวนเราหุงข้าวเหนียว
เสียงแก้วๆนี่ก็คือ
เอาข้าวเหนียวไปหุง
เอาข้าวเหนียวไปหุง
สวัสดีค่
เออ
ก็ได้เห็นบ่
ะ
คนได้หวนกันนั่งยิ้มอยู่เอ้าเอากาแฟมาให้เราแล้วบ่
เอามาให้แล้ว
เอามาแล้ว
ฮะ
โทรกาแฟด้วยยาย
มาแล้วนี่เด้
เดี๋ยวจ่ายเงินไป
จ่ายแล้ว เอามาให้แล้วนะอีกใจอีกนะ
เดี๋ยวนี้ถามอย่างเดียวได้แต่กี้บ่เคยถาม
มันแซ่บบ่ ฮะ มันแซ่บบ่กาแฟ
แซ่บแซ่บบ่อยากแซ่บไปเอาบ่เนาะ
เดี๋ยว เออมาครับพี่น้อง ทั้งกินทั้งเว้าหัวกันจังซี่ล่ะ คันบ่เว้าก็สิว่าบ่มีปากอีก
ไปโทรศัพท์ไป
เอ้าป่นมันคือเป็นตาแซ่บแต่ว่า ดึกคำใหญ่ๆครับพี่น้อง
เอามันไปหับมันน้อยเอามันน้อย
อืม
เอาน้อยมอก
เอาน้อยลูกโดดลูก
บ่
อืม
ให้เขาไปฮับฉันอาศัยเขาฉันไปผู้
โดดคือแข็งแรงเนาะ
อืม
เดียวบ่ได้ยาย
น้อยมอกคือรถเหลืองนั่น
อืม อืม
ฉันอาศัยเขาให้ฉันเป็นหยังฉันไปสุด
อืม
อืม
นั่นน่ะพยายามพยายามน่ะ ฉันเมื่อยฉัน
โอ้ ข้าวเหนียวคาคอ
เมื่อยหลายฉันไปตำสนุดหยัดหัวปักไปคนเดียวเบิ่งฉันเบิด ฉันไปบ่เป็น
ตอนบักอันนั้นนี่ไปโรงพยาบาลแล้ว
ปั้นปั้นปั้นมันสิสวยโรงเรียน
แต่พี่สายสิตายก็เลยฉันบ่ไปจักเที่ยแหมจนว่าให้เขาเอิ้นฉันไป
ครับพี่น้อง อืม
ไป
เซ็นฉันค่อย
เอาน้องแก้ม
โรงพยาบาล
ไปได้
มันกินข้าวซะนะ
ฉันสิเป็นลม
อืม อืม
แก้มกาวนะ
น้องแก้มกินเกาเหลาเด้อ
บ่มันมีเกาเหลาอยู่บ่
เกาเหลาต้นเขามันซื้อมาสร้างมากินบ่มัน
อืม เอ้า
แม่น่ะ
กินมันจะแซ่บได้ไหมเอาหยังเนี่ยตอนเนี่ยด้วยนะ
ตอนนี้เราก็มีอัน
ตอนซีน ตอนซีนครับพี่น้อง
มีตับ
กระดูกย่างก็มีอันเน้น
อืม
มึงฮู้จักบ่
กิน
อืม
ว่าสิฝากกันทอดเนื้อไปให้นิดซิมอ
บ่เห็นนาลีโหลดแล้ว
ฮะ
ยู่ในตู้เท่าบัด
อืม หาเอ้ย
จนว่าสิได้กลับไปบ้านรอบสองมีคนกิน
อืม
<laughs> ยอมบ่ได้กูก็เขียวดี
อืม
ยายก็กันจำผักมาคนรวยขลายขลายขลาย
อืม
ไปเจนั่นเจนี่
โอ้ เออกินยาก
อืม
เอาอันเล่มเดียวนี่ละ
โทษเอาแตงโมนะ โอ้ย สมแตง
เออ
มันก็ได้กินแซ่บแต่ดี
โอ้ข้าวเหนียว ปั้นใหญ่พอหนาเลย
แข็ง
อ๋อ
เกิดเป็นว่าบ่ได้
ฉันกินน้ำบอกว่ากันตัวน้ำไผซั่นน่ะอ๋อ
อืม จังว่าเนี่ยก็ว่าข้าวเหนียวคาคอบ่ไผลุกเอาน้ำมันจะ
เด้น้ำ
น้ำเด้น้ำนี่นั่น
อืม
เด้น้ำเปิด
เด้เอามากินแหม
ก่อนไหมเนี่ย
ย่านได้เปิดปลาแดกกินอยู่
กินน้ำเย็น
<laughs> โอ้ คือมันตายมานะ
น้ำไผน้ำยายบ่เนี่ย
เดี๋ยวคาคอมัน
แก้วไปเนี่ย เอามานี่
น้ำยาย
ซั่นน่ะ เอ้า แก้วมันออกมาแบบนี้ เบิ่งแขน แขนมันหยับจับหยังก็บ่ได้
เดี๋ยวคาคอพี่น้อง
ตาย
กิน
เอาแก้วมาเลย
บ่เอาน้ำมาตั้งไว้ แก้วมาพร้อมดี หาผู้เฒ่าแช่งเขา อยู่หั่นลงโค้งได้แก้ว
เนี่ย แก้เบาหวานความดัน
ครับ
อันนี้หยังก็ผักกาดหญ้า
หญ้า
เจ้าเฉียวเจ้าหยัง